สวัสดีค่ะ ประสิทธิ์บ้านสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งมหาสารคามค่ะ อย่างกอนี้แปลงวันนี้เรามาขุดที่แปลงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะคะกอนี้เป็นเบอร์เก้าค่ะ ที่เราได้เตรียมจะขุดนะคะ ลักษณะก็ก่อนขุดก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือเราก็กวาดใบไม้ที่คลุมๆอยู่ออก แล้วก็รดน้ำไว้นะคะ แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาได้น้ำชุ่มชื้นทั่วทั่วถึงเลยค่ะ วันนี้น่าจะขุดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือว่าเตรียมรอขุดค่ะ ก็จะมีหลายๆกอนะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ กอนี้ที่เราเริ่มขุดกอแรกนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ คนขุดอยู่นี่ค่ะ คือเจ้าของสวนประสิทธิ์นั่นเอง <laughs> ขุดเองทำเองค่ะ
ขุดเองดูเองครับ
ก็มีมีจ้างด้วยนะคะ
ใช่
เป็นเป็นบางงานไปค่ะ ขุดเองไม่ไหวก็ต้อง
นี่ดูครับ
โอ้ นี่คือตาเขาค่ะ นี่ลักษณะเขาจะแบบ เนี่ยเนาะเขาที่
นี่ตาเขาอยู่ถึงนี่เลย นี่
อืม นี่เป็นเบอร์เก้าเง่าที่สวนของเราค่ะ
ใช่
อายุต้นพันธุ์ก็
อันนี้เราจะเอาไปขยายพันธุ์
อืม
ไปทำขยายพันธุ์
ค่ะ อันนี้เป็นคือกอเง่าที่เราขุดนะคะ ที่เราแต่งเสร็จแล้วเราก็แต่งกิ่งต้นแม่เขาให้ออกโป่งๆแบบนี้นะคะ เหลือกอนี้เหลือไว้สี่ลำ แล้วเราก็ขุดเอาเง่าเขากอนี้ได้ทั้งหมดสิบ สิบเง่าค่ะ ที่เราจะออกไปเป็นต้นพันธุ์นะคะ สวัสดีค่ะ